ว่า Webull เป็นใครแล้วก็มีบริการอะไรบ้างครับ
ครับ Webull เป็นโบรกเกอร์สัญชาติอเมริกานะครับเราก็อยู่ในตลาดอเมริกามา 7 ปี แล้วก็เพิ่งมาเข้าตลาดไทยนะครับ มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจหลักทรัพย์จากสำนักงานกลตของไทยนะครับ แล้วเราก็เริ่มธุรกิจในไทยเนี่ยจากหุ้นก่อนนะครับหุ้นอเมริกา ETF นะครับ แล้วก็ออปชันบนหุ้นอเมริกานะครับ ซึ่งเราก็เป็นรายแรกที่ให้บริการออปชันรายตัวนะครับออปชันบนหุ้นรายตัวของอเมริกานะครับ แล้วก็เราเป็นรายแรกที่ให้บริการเทรด 24 ชั่วโมงในหุ้นอเมริกานะครับ แล้วก็ปีนี้เองเนี่ยเราก็มีแผนนะครับที่จะ นำเสนอหุ้นไทยนะครับประมาณช่วงเดือน 9 ครับ
เพราะว่ามีหลายคนที่เป็นหน้าใหม่ สนใจการลงทุน แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง อยากให้ Webull แนะนำด้วยครับ
ครับ สำหรับนักลงทุนมือใหม่นะครับใน Webull เนี่ยเรามีเนื้อหานะครับที่เราอยู่ใน session ที่เรียกว่า Webull Learn มีทั้งบทความภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับตั้งแต่เริ่มต้นหรือขั้นกลางนะครับลองเริ่มจากตรงนั้น แล้วถ้าอยากที่จะลงทุนแต่กลัวความเสี่ยงนะครับในแอป Webull เราก็มีสิ่งที่เรียกว่า Paper Trade ก็คือพอร์ตจำลองนะครับลองเทรดได้เลยกดในแอปได้เลย แต่ว่าเป็นพอร์ตจำลองนะครับพอร์ตจำลองก็จะรายงานสถานะของการกำไรการขาดทุนของพอร์ตเรา จนเรามั่นใจแล้วนะเราก็ค่อยลองเงินจริง หรืออีกแบบหนึ่งเนี่ยลองเงินจริง ลองเงินที่น้อยที่สุดที่เราอยากจะเริ่มลงทุนนะครับอย่างที่เรียนไปเบื้องต้นว่าลงทุนขั้นต่ำของ Webull เนี่ย5เหรียญดังนั้นเราอาจจะบอกว่าอ่ะแบ่งเงินมาสัก 50 เหรียญก็ได้ ก็คือสักประมาณ 1,700นะครับมาลองเริ่มต้นลงทุนดูนะครับ50 เหรียญก็เลือกหุ้นมาสัก 5 ตัวใส่ไปตัวละ 10 เหรียญนะครับหรืออาจจะเลือก ETF มาก็ได้ แล้วลองด้วยเงินน้อยๆก่อนนะครับอันนั้นเนี่ยจะทำให้เราอินในเรื่องการลงทุนจะทำให้เราติดตามข่าวนะครับแล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ถ้าเราคุ้นเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนแล้วใจเรารับความเสี่ยงได้แล้ว เราค่อยเพิ่มเงินลงทุนครับแอปพลิเคชันที่เรามีนะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android นะครับหรือเวอร์ชัน Desktop นะครับเรามีราคา Real Time แบบของแท้ให้ดูนะครับเราเป็นรายแรกและรายเดียวในไทยที่มีบริการราคา Real Time จาก NASDAQ Total View นะครับแล้วเราก็มีชาร์ตนะครับสามารถใส่ Technical Indicator ได้นะครับมีข่าวแบบ Real Time นะครับมีการส่งออเดอร์แบบพิเศษ อย่างเช่น เราสามารถตั้ง trailing stop ได้นะครับให้หุ้นขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าย่อลงมาค่อยขาย หรือว่าตั้งออเดอร์แบบใส่ทีเดียว 3 ราคานะครับหมายถึงว่าเราจะซื้อที่ราคาเท่านี้นะครับสมมุติอยากซื้อ Apple ที่ 200 เหรียญใส่ไว้ แล้วก็บอกว่าถ้า match นะครับอยากขายที่ 210 เหรียญถ้า 210 เหรียญขึ้นไปเราก็กำไร 10 เหรียญใช่ไหมครับ ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าขาลงเราก็อยาก stop loss เราก็ใส่ได้อีกว่าถ้าลงมา 195 นะครับ สามารถที่จะ stop loss ได้เลย แล้วทั้ง 3 ราคานี้ครับ ใส่พร้อมกันครั้งแรกครั้งเดียวตอนที่จะซื้อราคาหุ้น
ตลาด การลงทุนไหนน่าสนใจที่สุด
ครับผมมองเป็น asset allocation มากกว่านะครับแล้วก็ ตราสารที่เหมาะกับการจัดพอร์ตแบบ asset allocation เนี่ยคือกองทุนประเภท ETF นะครับซึ่ง ETF เนี่ยมีหลากหลายมากเลยครับ ผมก็อยากแนะนำว่าจัดสรรพอร์ตลงทุนเนี่ยกระจายความเสี่ยงนะครับเป็น core กับ satellite นะครับ core ก็คือสัดส่วนสัก 70%นะครับ satellite อีกสัก 30%แต่ถ้าเกิดคนชอบธีมของหุ้นนะครับช่วงนี้มีธีมน่าสนใจ AI ก็ยังเป็นธีมที่แข็งแรงอยู่นะหรืออาจจะเป็นธีม Quantum Computing ที่อเมริกาก็มีนะครับหรืออาจจะไปเลือก ETF ลงรายประเทศ บางคนถ้ามั่นใจจะเลือกลงทุนหุ้นรายตัวไอใน Satellite ก็เลือกลงได้นะครับสามารถสกรีนหุ้นได้อย่างใน Webull เนี่ยเราสกรีนหุ้นตามเงื่อนไขได้นะครับอาจจะบอกว่าเป็นหุ้นที่ ROE เกิน 20%นะครับหุ้นนี้นักวิเคราะห์แนะนำ strong buy เป็นหุ้นที่เกิดสัญญาณทางเทคนิค เป็นสัญญาณแนะนำให้ซื้อแบบนี้นะครับมันสามารถทำได้ก็เลือกรายตัวได้ ถ้ากลัวไม่รู้จะใส่เงินตอนไหนดี เราแนะนำให้ทำ DCA ก็คือทยอยลงทุนนะครับรายเดือนวันไหนเงินเดือนออกนะครับตัดเงินมาซื้อหุ้นอเมริกา หรือซื้อ ETF อเมริกา หรือจะซื้อเป็นพอร์ตนะครับเราก็สามารถที่จะใส่ค่าลงไปได้ว่าแต่ละเดือนนะครับหรือแต่ละสัปดาห์ หรือแม้กระทั่งแต่ละวันเนี่ยเราอยากซื้อตัวไหนเท่าไหร่นะครับอย่างที่ Webull เนี่ยขั้นต่ำของ DCA คือเริ่มแค่ 5 เหรียญก็ประมาณสัก 170 บาทเองนะครับแล้วก็ที่ Webull เราสนับสนุนการลงทุนระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าเป็น DCA เราจะไม่คิดค่าคอมครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ แล้วที่ Webull เนี่ยเราจะทำให้ทั้งพอร์ตไทยพอร์ตอเมริกาอยู่ในแอปเดียวกันนะครับสามารถที่จะเลือกลงทุนได้ง่าย แล้วก็มีข่าวสารเหมือนกันมีชาร์ต technical chart นะครับงบการเงินทั้งหุ้นอเมริกาหุ้นไทยเนี่ยก็ดูได้ในแอปเดียวกันครับ